พระบิดา ในสวรรค์ เราสาธุการพระนาม ขอสวรรค์ เคลื่อนลงมา ตามน้ำพระทัยพระองค์ พระบิดา ในสวรรค์ เราสาธุการพระนาม ขอสวรรค์ เคลื่อนลงมา ตามน้ำพระทัยพระองค์ ในสวรรค์ นั้นเป็นอย่างไร ให้โลกา นี้เป็นเหมือนในสวรรค์ นั้นเป็นอย่างไร ให้โลกา เหมือนใน สวรรค์
เราร้องด้วยกันพี่น้อง Our Father.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come quickly. Your will be done the same.
Our Father.
Our Father in heaven, hallowed be your name.
Your kingdom.
Your kingdom come quickly. Your will be done the same.
And on earth as it is in heaven, let heaven come to earth as it is in heaven. Let heaven come to earth as it is in heaven. Let heaven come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 . Oh God, Lord. Let heaven come. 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 Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Forever, amen.
Forever, amen. Oh, forever, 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 amen. Forever, amen. ให้เป็นไปตามนั้น Forever, ตามน้ำพระทัยของพระองค์ Forever, forever, amen. Yeah. Forever, forever. ขอสวรรค์ลงมา โอ้ขอน้ำพระทัยของพระองค์มาอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ เราจะนมัสการพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ Oh, forever, forever, amen. ชั่วนิจนิรันดร์ amen, amen. Oh, forever, forever. พี่น้องการนมัสการเป็นสิ่งเดียวที่เราจะทำต่อเนื่องไปจนทั้งถึงสวรรค์ ให้เราเริ่มที่จะมีประสบการณ์ในการนมัสการตั้งแต่วันนี้บนโลกใบนี้ ให้สวรรค์ลงมาในเช้าวันนี้ ให้มีประสบการณ์เหมือนกับที่เราจะไปนมัสการต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า โอ้แม้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ 100% แต่เราอยากที่จะให้พระเจ้าแตะต้องเราในเช้าวันนี้ ให้เราเติบโตในการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ ให้เรานมัสการพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ Forever, forever, amen. Forever, amen. Forever, amen. Forever. Let heaven come. ให้สวรรค์ลงมา
ให้สวรรค์ลงมา
เป็นคำอธิษฐานแด่พระเจ้า เป็นเหมือนกับกลิ่นหอมเครื่องหอมที่เราได้มอบถวายแด่พระเจ้าในเช้า
ลงมา
ให้สวรรค์ลงมา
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 ให้ความรักลงมา ให้ความรักลงมา เติมเต็มจิตใจของเรา
ให้ความรักลงมา
ทุกชั่วอนูในชีวิตของเรา
ให้ความรักลงมา
ไม่ให้มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลย Come on.
ให้ความรักลงมา
ให้ความรัก
ลงมา
พระสิริลงมา พระสิริลงมา Oh, show me your glory.
พระสิริลงมา
Glory of the Lord. พระสิริ
พระสิริลงมา
โอ้พระสิริลงมา
พระสิริลงมา
โอ้ให้เรารับไว้ ให้เรารับไว้พระสิ
พระสิริลงมา พระสิริลงมา พระสิริลงมา
ให้พระคุณลงมา ให้พระคุณ
ลงมา
น้อมรับไว้พี่น้อง
ให้พระคุณลง
เราไม่สมควรแต่พระเจ้าทรงรักเรา พระคุณของพระเจ้า
พระคุณลงมา
Amazing grace ให้พระคุณลงมา
ให้พระคุณลงมา